แล้วก็ตอนนี้นะครับผมขอพี่เปียกเนี่ยมาวางเครื่องแดดนะครับแล้วก็พี่เปียกเขามีเขาเรียกว่ามีบล็อกแดดให้เรียบร้อยไฮไลท์นะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยผมไปเห็นในกลุ่มของเชียงใหม่อะฮะก็คนขายก็จะเป็นของร้านอะไรนะ กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับน้ำดันโลล้านนานะครับวันนี้เดี๋ยวเรากำลังอัปเกรดนะครับเครื่องแดดนะครับก็คืออุปกรณ์เสริมนั่นเองก็จะมาถ่ายความคืบหน้าให้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างก็จะช้าๆเนิบๆไปนะครับเพราะว่าไม่ได้รีบไม่ได้อะไรเพราะว่าต้องรออะไรอีกหลายอย่างนะครับนะก็ต้องรอช่างด้วยรออะไรด้วยนะครับเราก็ค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายลงให้ทุกคนรับชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ผมไว้เครื่องตัวนี้ผมได้สั่งอะไรมาประมาณ สองสาม ชิ้นนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับนะโอเคมาดูที่ผมไว้อะไรนะครับตรงนี้ก็ถ้าใครยังไม่ดูนะครับก็เป็นเครื่องแดดนะครับ เครื่องแดดนะครับก็เป็นแดดตัวเก่านะแล้วก็ ข้างในอ่ะข้อเหวี่ยงอะไรเนี่ยมันเป็นของ แอล เอส นะครับเดี๋ยวก็มาอธิบายกันอีกทีนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ถามเลยอย่างที่ผมบอกไป นี่ผมแจ้งไปตอนนี้เพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นปอดใหม่นะครับของแดดนะครับแท้นะครับผมเบิกมานะครับนะก็ปอดใหม่ของเขาเลยนะครับแล้วก็จะมี อุปกรณ์นะครับนี่ตัวนี้ไฮไลท์นะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยผมไปเห็นในกลุ่มของเชียงใหม่นะฮะก็คนขายก็จะเป็นของร้านอะไรนะเดี๋ยวผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะ ร้านอะไรโปโปช็อปนะครับลำปางนะครับตัวนี้จะเป็นฝาจานไฟครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะตัวนี้คือแท้เลยซองมันจะไปอยู่เอ่อเออนี่อันนี้ซองปอด นะครับซองของไอ้ตัวนี้จะอยู่ไหนเอ่ยอยู่อยู่ในกล่องนะฮะ อยู่ในกล่องนะครับก็ไม่เป็นของแท้นะครับฝาครอบจานไฟของแท้แต่ทางร้านโปรช็อปเนี่ยเขาจะทำรถแข่งรถอะไรของยุคก่อนเนี่ยพวกรถสนามรถรอบอ่ารถ drag นะครับในยุคเจ็ดร้อยปีของเชียงใหม่ที่เขาจัดกันนะครับนะเขาก็ทำขายพวก drag นะเขาทำขายนะครับนะใครสนใจผมจะฝาก เฟซไว้ตรงนี้นะครับนะก็มีอะไรแดดแบบโอ้โหขั้นเทพไปเยอะมากนะครับใครที่เล่นแดดนะครับนะมาดูส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นงาน ซี เอ็น ซี ไม่ใช่ ซี เอ็น ซี อ่ะก็คือ ก็เนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยเป็น ซี เอ็น ซี นะครับแล้วก็ใส่เขาเรียกว่ามันเป็นเนื้อ เนี่ยครับเป็นอะคริลิกอะไรพวกเนี้ยฮะแล้วก็ เซนเซอร์เออเลเซอร์นะครับอ่าโลโก้เรียบร้อยนะครับข้างในก็เป็นแบบเนี้ยฮะ นะแบบเนี้ยครับผมว่ามันมันมันสวยดีนะครับยังสวยแหละผมชอบชอบแบบเนี้ยฮะแล้วเราก็มาใส่กับเนี่ยฮะฝั่งเนี้ยฮะมันก็จะเป็นทรงแบบเนี้ยครับ นะนี่เห็นไหม อย่างสวยนะทุกคน ก็ผมซื้อมาประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับนะถ้าใครเล่นนะครับ โอเคเป็นชิ้นที่สองนะครับนะที่ผมซื้อมานะครับอันแรกก็คือปอดนะครับอันที่สองเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวอันที่สามก็จะสั่งมาเรื่อยๆนะครับก็อ่ะเป็นตัวนี้ก่อนอ่ะ จะเป็นตัวนี้นะครับนะโคโซ่นะครับผมซื้อตอนแรกผมว่าจะซื้อ เอ่อที่วัดหม้อน้ำอ่ะหม้อน้ำผมยังไม่ได้ซื้อนะแต่ผมว่าจะซื้อที่วัดหม้อน้ำอย่างอุณหภูมิรถยนต์นะแต่ว่าเล่นไฮเทคหน่อยก็ไปเล่นของโคโซ่หน่อยเพราะว่าเป็นที่วัดอุณหภูมิแบบเขาเรียกว่าดิจิตอลนะฮะตัวนี้ฮะ ผมก็ซื้อมาแบบนี้ครับ <laughs> ก็วัดแบบนี้เลยครับจะดูว่าอุณหภูมิมันเกินหรือเปล่าความร้อนของเครื่องเกินหรือเปล่าเพราะว่า แดดเนี่ยเอ่อ step เนี่ยจริงๆก็เป็น step ของ แอล เอส นั่นแหละนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นรถของเขาเนี่ยเขาใส่แผงหม้อน้ำใหญ่มากแต่ตอนนี้ผมจะใส่แผงหม้อน้ำเหมือนกับรถลีดนะครับนะเหมือนกับรถลีดของผม นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับมันมันจะใหญ่นิดหน่อยนะครับก็เลยแบบอยากใส่แบบนั้นมากกว่าแล้วก็จะมีของของ ซี บี อาร์ แต่ว่าเลือกใส่แบบรถรถลีดดีกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งก็ซื้อมานะครับก็ จะเป็นสายหม้อน้ำแบบสปริงนะครับพวกนี้ก็จะซื้อแบบที่ของร้านรถลีดนะโคโซ่พวกนี้ผมก็ซื้อของร้านพวกรถป๊อปรถลีดพวกนี้ฮะอันนี้ผมก็สั่งมาด้วยเพราะว่าผมสั่งมาใส่รถลีดครับสายไม้เอ้ยสายคันเร่งผมขาด แล้วนั่นก็สั่งสายไม้ไว้นะครับหลอดไฟอะไรประมาณนี้ฮะอันนี้ก็เป็นสายน้ำนะครับนะสายน้ำเราก็ใส่ตรงเนี้ยนะครับใช่ไหม นะฮะ นะครับเอ้ยใส่ตรงนี้ใช่ไหมนะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับใส่ตรงเนี้ยนะครับมันก็ข้อดีคือมันเป็นสายสปริงฮะ ก็จริงๆก็สายแก๊สอะไรก็มีนะครับสายสปริงอย่างเงี้ยฮะมันคือข้อดีคือยังไงครับ มันไม่หักฮะทุกคนมันมันมันไม่หักไม่พับอะฮะนะเราเราบิดไปครับ เนี่ยครับ มันจะเนี่ยครับมันจะไม่ไม่พับอะครับทำให้มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับนะนี่ก็คือข้อดีของมัน นะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จพวกนี้เดี๋ยวต้องไปดูพี่เปียก เอาโครงขึ้นอีกทีนะครับเอ่อเอาโครงเครื่องนะครับดูอีกทีแต่ปัญหาตอนเนี้ยผมไปลงคลิปในเพจนะมีสมัยคันหนึ่งนะผมอ่านคอมเมนต์อยู่เขาบอกว่าเออพี่ขนาดผมใส่ท่อข้างนะ ท่อยังบุบนะ <laughs> อันนี้เป็นท่อรอดนะผมว่ามันมันไม่น่ารอดนะครับบุบแน่นอนนะครับเพราะว่า เออทรงรถผมอาจจะไม่สวยด้วยเพราะว่ามันมันมันต่ำครับเราต้องยกรถให้มันท่อมันพ้นพื้นนะฮะนะก็จะลำบากนิดนึง นะครับอันนี้ก็คืออะไหล่นะครับแล้วก็เป็นพวกกองเอ้ยพวกกองเห็นติดรถละเดี๋ยวค่อยไปดูรถนะครับพวกกองอันนี้ผมซื้อมาใส่เวฟแต่ว่าตอนแรกนึกว่าไม่มีแต่ก็ใช้ของเดิมนะครับติดรถนะครับติดรถเลยแล้วก็ทางนี้ก็ถังน้ำมันนะครับถ้าใครยังไม่ดูนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าออกเทนนะฮะออกเทนเอสออกเทนร้อยอะครับ นะผมจะมาใส่กับตัวเนี้ย นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมน่าจะไปถ่ายรถวิบากครับก็จะเป็นทางผ่านทางชัยปราการเจอร้านพี่เปียกพอดีนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า แวะไปดูที่ร้านนะครับว่า เออเขาทำขั้นตอนกันยังไงบ้างแต่น่ายังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าทำรถป๊อปกันอยู่นะครับนะเดี๋ยวจะตัดไปที่ร้านให้ดูนะครับรอผมไปถ่ายวิบากเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะตัดไปตรงนู้นนะครับนี่ถือมือเดียวหนักมือมาก อ่าเหนื่อยครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ไปอยู่ร้านพี่เปียกนะครับเดี๋ยวมาเจอกับพี่เปียกกันนะครับนี่ โอเคครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เอฟซี Namdunlo แหม
แน่ แน่วันนี้เดี๋ยวมาพามาดูโนวานะครับ
มาดู โนวาครับ อันนี้เร่งด่วน
นี่
เนี่ยได้
อันนี้คือ
จะได้เจียช่วงนี้
ตอนแรกมันเป็นเครื่องของโนวาอยู่เนาะพี่เนาะแต่
ครับนู่นเครื่องเดิมมีนู่น
เครื่องเดิมมีนู่นเป็นไรนะพี่
ก็ติด
ก็ <laughs> เรียบร้อยแค่วันนั้นครับอย่างโหด ไอ้รถพี่เปียกจะขายขายไปแล้วเนาะ
นี่ ยังมีเออขายไปแล้วแต่แต่ทำอยู่รับทำอยู่ไม่ต้องกลัว
ขายไปแล้ว โอ้ เสียดาย
นี่
นะแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับผมขอพี่เปียกเนี่ยมาวางเครื่องแดดนะครับแล้วก็พี่เปียกเขามีเขาเรียกว่ามีบล็อกแดดให้เรียบร้อย มันเป็นไงบ้างพี่เดี๋ยวอธิบายหน่อย
ก็เฮาก็เรียกอะย้ายหูนี่
อ่า
กับเจียนี่แล้วก็สร้างเหล็ก สร้างเหล็กมามายึดหูกลางนี่แล้วก็หูล่างนี่เดียวตัดทำมันจะได้ทำหูล่างกับขยับหูนี่สองหูเนี้ย
อ่าฮะ
แต่อันนะ
อ๋ออันนี้คือพี่จะตัดไหมหรือว่าเอาดามเอาเจียทิ้งเลย
เออเจียกะเจียมาเป็นเบ้าอย่างสมัยนะกะ
อ๋อ
อย่างกันนะสมัยร้อยห้าสิบเนี่ย
อ่าฮะ
เจียแล้วก็เอาโยกโยกขึ้นโยกลงเอามันจับก็เชื่อมเลย มันก็เหมือนเดิม
อ๋อเจียเจียให้มันฉีกเฉยๆอ๋อ
เออเอาออกทั้งเบ้าเหมือนแน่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 เหมือนสมัยเนาะ
อ่าฮะ อ่า
นั่นน่ะเหมือนแบบนั้นเลย
โอเค
แค่ย้ายขยับขึ้นลงเอามันได้กันว่า
อ๋อนี่
แต่ตัวนี้จะพยายามจะบ่ให้ขึ้นสูงนักถ้าขึ้นสูงนักตัวลีดนี่มันจะติด
ครับ
ติดคอนี่
อืม ครับ
ต้องเดี๋ยวต้องเอาหูกลางเนี่ยให้ได้แล้วก็นี่มูนี่มันขยับหาง่าย
อ่าฮะตอนแรกผมบอกว่าจะเอาเครื่องมาเลยพี่เปียกว่ามันหนักไม่ต้อง
มันต้องเอาใจนี่ก่อนทำเป็นแบบไว้นี่ก่อน
ใช้นี่ก็พอ อ่า
จะวางโซ่วางอย่างให้ได้ก่อนแล้วก็ ถ้าแล้วเดี๋ยว ถ่ายรูปส่งให้แล้วก็
อืมเคยวางไหมของแดดใส่สมายใส่เนี่ยเคยวางไหม
เออ
ยังยัง
อัน แอล เอส วางเครื่องบีดนี่ยังเคยทำนะแต่วางเครื่อง
อ๋อ
L นี่ยัง
ยัง
เนี่ย
อ๋อนี่ลองเหมือนกันแต่
อันนี้ก็คันแรกน้ำเอามาฮื้อนี่เปิดบริสุทธิ์ทุกคัน
<laughs> นุ่นสมายก็เปิดบริสุทธิ์เอสอาร์
ตั้งแต่สมัย
แต่พี่เปียกพี่เปียกสายสายวางอยู่แล้ว
ยันแอลเอส ใส่วางอยู่ละรับรอง
<laughs> ซี บี ร้อยห้าสิบอะไรจัดมาหมดละ
จัดหมดละ
อ่าฮะอันนี้ก็ลองมาใหม่อีก
ซี บี วาง S ซี เจ็ดสิบ วางโซนิก
อืม
ดู เว็บวางโซนิก
อ่าฮะ
เครื่องรถเว็บนะวางเครื่องโซนิกทำมาหมดละครับผม
อ่าฮะ เดี๋ยวก็รอขึ้นนะครับ
รอขึ้นอย่างเดียว
นี่
ได้ละเดี๋ยววันอาทิตย์นี่อาทิตย์ตอนเย็น เห็นเป็นรูปเป็นร่างแน่นอนครับผม
อืมโอเคครับพี่ประมาณนี้นะครับโนวา
ครับผมประมาณนี้
นี่เดี๋ยวก็รอขึ้นนะครับหลายคนถามหาเยอะพี่แต่ผมไม่ได้ทำคลิปมาโอ้โหสองสามเดือนละ
<laughs> เออ
ยาวๆ
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับโนวาสำหรับใครที่คิดถึงนะ
ครับ คิดถึงพี่เปียกคิดถึงน้องน้ำอย่า
คิดถึงพี่เปียก พี่เปียกเดี๋ยวพาไปดูรถหน่อย เดี๋ยวมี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 รถโนวาพี่เปียกว่าจะขาย
รถละ เรื่องแลบ
นี่คันขาวนี่ขายไหมพี่
ขายอยู่เจ้าของฝากขาย
ขายอยู่คัน คันแดงนี่จอดมาได้
คันแดงนั้นลอยตัวไปคือป่อมัน
<laughs> อันนี้ขายนะครับใครสนใจนะโนวา
ขายคันขาวนี่ขาย
อันนี้ลูกอะไรพี่
อันนี้แดดข้อบีด
แดดข้อบิดอ๋อนี่ทำมาแล้วเรียบร้อย
อ่า ทำมาหมด คาบูแดด
วันนั้นที่ไปด้วยกันไหม
ไป
เอาเรื่องเลยนะคันนี้
คันเนี้ย
โอ้โห
คันนี้ก็ไปด้วยกัน
อืม
มีในคลิปเลยน้ำลองเข้าเปิดพอแต่แรก
อืม คันนี้มีอยู่วิ่งวิ่งวิ่งคู่กันเลยนะครับแล้วก็ จะมีคันนี้ขายนะครับ
คันนี้ขายคันดำ
คันดำถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่เปียกนะฮะ
ครับผม
คันนี้ก็ทำมาหมดแล้วพี่ทำอะไรมั่ง
อันนี้เอออันนี้ทำเดิมๆคือใส่ท่อใบเดียวทำเป็นแห่เกียร์เปลี่ยนเครื่องแห่เกียร์เฉยๆมันเป็นโนวาแอร์สี่เกียร์แล้วทำเป็นแห่เกียร์คาบูยังคาบูเดิมทุกอย่างนะ
เดิม อืม อ๋อ อืม ต้องที่นี่ครับโนวาต้องที่ที่พี่เปียกเนาะ
ครับ
ทำเองขี่เอง
ทำเองขี่เองปุ้นผมปุ้นขายไปแล้ว
ไล่เอง ไหนคันไหนพี่
รอเจ้าของใหม่เปิ้นมารับกลับไป
เดี๋ยวรอเดิน
คันโนวาเนี่ยกะ
อ่าเนี่ยเสียดายเนี่ย
เนี่ย คันเนี้ย
อันนี้ขี่ที่ผมขี่มานี่คันนี้ขี่ขี่ขี่ดีสุดละแต่ว่าขี่แบบมันสุดละคันนี้นะ คือแบบสไตล์เดิมๆนะพี่เนาะ
ครับ
อย่างผมมันมันรีดหน่อย
เดิมๆ
อย่างคันของผมอ่ะมันรีดแบบว่ามันเป็นท่อสูตรนะพี่เนาะมันรีดเน้นปลายเงี้ยแต่ครั้งพี่เปียกเนี่ยรอบมาแบบคือไม่ตกอะฮะคือไม่ตกมาทุกรอบเลยเกียร์หนึ่งสองสามเนี่ยขี่สบายไม่ต้องรอรอบ
<laughs> ครับ
นี่เอาเล่มมาไว้แล้วครับเตรียมออกแล้วเนี่ย
เตรียมปล่อยไปให้เจ้าของละเจ้าของใหม่พร้อมกลับบ้านพร้อมป้ายใหม่
โอ้โห เดี๋ยวได้เนี่ยทำนี่ดู อ๋อนี่เป็นของเทน่าตัวใหม่เนาะพี่เนาะ
<laughs> เออฝาแข็งไปได้แข็งทีแน่นิว
อืม เนี่ยฮะ
คือเครื่องในมันแทบของมันแทบจะบะหมี่ละ
ก็เก็บละเอียดเลย
คือเป็นของบีดของแดดผสมผสานกันหมด
อืม นี่ของ ทหารเหรอพี่
อืมแต่หารไปอยู่ค่ายเชียงดาว
โอ้เชียงดาวเล่นเยอะสมัยมีเครื่องแดดอยู่เอ้ยเครื่องไม่เครื่องบีดนะ
อืม บีดบีด
บีดใช่ไหม
ช่างนงใช่นงฟูดไอ้ ร้านมือถือ
ร้านมือถือก็มีแต่ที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 ่ผมไปส่งข้าวพ่อไปส่งข้าวพี่ข้างในก็มีทหารเล่น
เจ๊นงเจ๊นง เออเออเนี่ย
เนี่ยเขาเลยน่าจะเอาไปขี่กับพวกเขาเนี่ย
เออเนี่ย
เพราะว่าเชียงดาวค่ายทหารคนเล่นเยอะมากครับพวกโนวาร้อยสิบแล้วก็สมัย
แต่ตัวนี้สีบอลนี่มันสีคล้ายๆไปสี limited มันจะหายากหน่อย
อ๋อนี่ฮะ
ไปดูกะสีเทานี่บอกค่อยเยอะนะ
อ่าฮะ
จะมีสีแดงสีดำสีน้ำเงินเยอะ
ใช่ใช่ นี่ อืมโอเค
มันตึงป้นมือเฮาเดี๋ยวเขาตึงมาซ่อมที่เฮาเนี่ย
โอเคครับประมาณนี้นะครับ ใครสนใจทำเครื่องหรือว่าตกแต่ง
มาเลยครับ จัดสเต็ปไหนได้หมดครับ
ได้หมด ขี่เล่น
มีเล่นคีย์เล่น
ราคากันเองเนาะพี่เนาะ
ราคากันเองครับ
อืม แถวบ้านมาได้หมดนะครับ
เอามันๆก็หมื่นนิดๆอาจจะเอาแรงเลยก็หมื่นกว่าเยอะหน่อย
อืม เริ่มเริ่มต้นนี่พี่กี่บาท
เริ่มต้นนี่เอาแบบสเต็ปแบบบ้านๆเลยนะ
อ่า
หมื่น บวกลบนิดหน่อย
โอ้ เอาลูกเดิมอ่ะลูกเดิม
อ๋อถ้าลูกเดิมลูกเดิมคาบูเดิมเนี่ย
<laughs> อ่า
มาถึงหรอกบกี่พันนะ
สองสามพัน
ประมาณนั้น
เริ่มต้น
ค่าแยงเสื้อเนี่ยถ้าใครสนใจส่งเสื้อมาแยงมาทำนี่คิดเสื้อละห้าร้อย ปาดฝาตัวก็ประมาณหกร้อย
อ๋อแต่ถ้าสเต็ปแบบแรงๆลูกแดดเนี่ยคือประมาณหมื่นต้น
ห้าร้อย หกร้อยกว่าบาท หมื่นถ้าเอาขึ้นอัพลูกแดดมันจะมีข้อ คัด บีดแล้วก็ลูกแดดไอ้มันเนี่ยคาบู
ๆอ่าฮะ
คาบูนี่ส่วนมากจะเน้นแท้
อืม
เพราะว่าถ้าของธรรมดามันใส่ไปมัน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 จูนบ่จบ
อ่าไม่จบ
แม่น
นะครับเน้นเนื้อแท้อันนี้คาบูเอ็มโฟแท้เลยพี่
ต้อง แท้เลย
โอ้โหคุ้มมันเนี่ยคนซื้อไปนะครับแท้ด้วย
ใส่หุ้นเบา
สามพันละตอนนี้สามพัน
ไหน
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง
อืม วันนั้นไปซื้อเนี่ยวันนั้นอ่ะล่าสุดเอามาใส่ฮื้อรถกันวิบากไอ้ตลาดยางเดิมคันแดงที่จอดอยู่เนี่ย
อ่า
นั่นน่ะสามพันเอส
นะฮะ
ราคาล่าสุด
เอาเรื่องนะครับ ก็ทำเองขี่เองนะครับแช่ได้ออกทริปได้นะครับที่ประสบการณ์ผมดูมาแล้วเนาะ
ครับ
ก็ไปแม่ฮ่องสอน
ไปแม่ฮ่องสอนไปลักไทยไปอะไรแม่นหมดเลยปอคราวนี้แม่นหมดเนี่ยแทง
สี่ร้อยกว่าโลห้าร้อยกว่าโล แล้วทางนี้ไม่ใช่ว่าขี่ทางเรียบนะขึ้นดอย
ขึ้นดอยเขาทั้งนั้นดูสเตอร์ขึ้นเขาสามสิบสองฮะ
นะฮะ โอ
<laughs> ขึ้นได้ขึ้นอ่างขางเนี่ย
้ อือ
สามสิบสองเนี่ยขึ้นอ่างขางสบายเนี่ยไปเตอเขาอยู่
โอ้โห เอาเรื่องนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับพี่ขอฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดศูนย์
อ่าฮะ
หกเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าห้าครับ
โอเคครับ
เฟซบุ๊ก ก็เปียกโมโต P I A K M O T O ครับผมเปียกโมโตครับผมเฟซบุ๊ก
ครับฝากไว้ตรงนี้ครับ โอเคครับโอเคครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ลืมลืมครับ โอเคครับไปแล้วครับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูสมัยต่อครับสวัสดีครับ